ยะแต่ยากถึงอยู่นะ อ๋อโหโอเคเดี๋ยวว่า ไม่เป็นไรก็ขอได้ปืนแล้วกันนะ ก็ก็ขอให้ได้ปืนนะฮะไม่ได้ปืนกูแตกแค่นั้นเองนะ
อยู่ไหนเนี่ย
มีคนลงฝั่งนี้สองคนฝั่งเดียวกับเราเลยสองคนตรงนี้ ที่เบอร์สามคือใคร
แล้วมึงลอยไปไหนเนี่ย แล้วมึงลอยไปไหนถามจริง
ฮะลอยไปหารถ ตรง
ไป
ตรงนี้สี่ตัวให้กูลงให้กูลงตรงไหนอะตรงที่กูติ๊กตอนแรกสองตัวตรงนี้สองตัว
จังเริงแท้
ไม่กูลงไม่ได้กูลงไปกูก็ตายสี่ตัวให้กูทำไงสี่ตัวตรงกูอะ ลงไปก็ตายเฮียทำอะไรไม่ได้ ถ้ามึงตายกูกดออกเลยแล้วแล้วเก็บแรงเลย ไม่ไหวไปล้มเพื่อนนะกูช่วยไม่ได้ยังไม่มีปืนเลย โอ้โหชีวิต ทำอะไรไม่ได้ ลูกซองสองกระบอกไอ้แซ่ โอ้ ลูกซองห้องตาย เออ เอ็ม สิบหก ได้อยู่เดี๋ยวกลับไปช่วยพร้อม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  เย็ดเคเก็บกี่ตัววะน่ะแต่มันลงตรงนั้นสองตัวนะแล้วตรงที่กูตรงที่กูติ๊กด้านบนอ่ะสี่ตัว เออ ตายเลยใช่ป่ะเนมตรงนั้น
ไม่รู้
มันมีด้านบนสี่ตัวที่กูติ๊กตอนอีกสี่ตัวข้างล่างสองตัว airdrop มายังวะ กูก็จะไล่ airdrop อยู่นะไอสัตว์ ไปตรงเบอร์สองมีคน วิ่งหาเบอร์สองแล้ว ไม่รู้คนหรือบอท ฮะ โอเคนากูมีคนกูวิ่งกลับกูช่วยไม่ได้ กูว่าบอทว่ะตรงเบอร์สองเดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยเบอร์สองเองแต่กูวิ่งมาหามึงไม่ได้นะบอกก่อน
อืม
เอาวะเนี่ยมันเก็บหมดว่ะ ฮะแกตดิ้งกูไปละ มีฮอมานะ
อืม
ฮอลงหมู่บ้านนี้ มักเหลือง ยิงกันอยู่
มาปราบ
นึกว่าบอทเกือบแล้วนึกว่าบอทฮอมา
เห็นแล้ว
คุณสี่เหลือ เก็บไปให้
อืมไอ้ดอกอยู่ที่เราอะ
อ่าแต่จะมีฮอมาหาเราระวังแล้วกัน
ว่า
ถ้ากูตายก่อนเดี๋ยวกูไปเยไปนี่แป๊บ ไปกดรันโปรแกรมแป๊บ เดี๋ยวกูพร้อมเลย คุณสี่เหลือเด้อ มีคนใกล้กู กูอาจจะแตก ตายเลย มันไปสคูล อ๋อสคูลมี airdrop พิเศษโอเค อ๋อต้องเราเหรอไม่เอากูเกาะสามหมกสองกูโอเคแล้ว คุณคุณสี่เหลือวะเนี่ย
เก็บไว้ก่อนพี่
อ่า ไอ้ดับพิเศษตรงสครูนะมีคนยิง
อือฮึ
มีคนยิงอ่ะฮะ มีสโคปเอียงให้ด้วยเฮ้ยสโคปสโคปเอียงกูกูใช้ดีกว่า ทำไมมันแหลกแบบ
ยิปโปงเอาว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ยิปโปงเอา
ไม่เอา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 
ฮะ
มีคุณสี่เหลือให้แล้วก็
คุณสี่ไม่เอาพี่คุณสี่ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาทิ้งเลยไม่ต้องเก็บให้เพื่อนหรอกทิ้งเลย
อืม
โอ้โห คา ไม่เอาดีกว่าเซิร์ฟนี้ <laughs> คาเซิร์ฟนี้ แล้วสุดเดียวพอเปล่ามึงอ่ะ
พอพอพออยู่
พอนะ กูเจ็ดร้อยกว่านัดอ่ะ
เอ้ยไม่พอ ไม่พอไม่พอเอามาหน่อย
ทิ้งละปั๊บปึ๊บเอาไป
โอเค
อยากได้ไหมสี่สิบอ่ะยังยังไม่มีเลยสักอัน
กูจะไอเอ็มโปเนี่ย
ไม่มีให้มีสกา หลังไหนสักหลังเลยที่กูฟาร์มแล้วมีสกา
มีแล้ว มีแล้วมีแล้วถืออยู่มีแล้ว
เอาจีเรามีคิดล็อกเป้าปะ
เอาเจียวเป้าเอา
แต่ห้องน้ำห้องไม่ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนู้น ห้องข้างบนอ่ะ ห้องด้านบนอ่ะห้องด้านบนอ่ะห้องแถวๆด้านบนอ่ะตรงไหนไม่รู้อ่ะในห้องน้ำจำได้
ทั้งแม่งทั้งแม่งทั้งแม่ง
ไม่มีแม็กสี่สิบเลยว่ะ
อยากไอ้เฟอร์เอกอะ
ถ้ามีสองอันขออันหนึ่งนะ first aid first aid มีสอง เมาหนึ่ง
เอามาเออเดี๋ยวเอา
ทิ้งทิ้งไว้ข้างบ้านทิ้งแล้ว ปึ๊บ
เปล่าเอาอะ
ต้องเก็บ airdrop เพลินไหมเนี่ยสัตว์เพื่อนอยู่ยาวเลย airdrop มายังหรือยังอ๋อมาแล้ว
มาแล้ว
เจวนี่มี airdrop นะแต่เรามีแค่รถ รถ buggy กับดาเซียเอา buggy ไปดีกว่าดาเซียทิ้งไว้ให้เพื่อน เดี๋ยวเอาไปเอา buggy มาให้ฮอมีไหมไม่รู้นะเอ๊ะรถฮอกไม่ไม่เคยมีฮอนะไม่เคยเห็น เห็นดับแต่รถรถฮอกอะ เฮ้ยกระตุกอะไรอะ ฮึบฮึบฮึบอย่างนี้ กูติดไม่กล้าไปเอารถ หุ้มเกาะใครอะหุ้มเกาะมึงเหรอ
ไม่ใช่
หน้ากูมีคน โอเคกูถอยกูถอย
ถอยมา
อีกตัวไม่รู้กูถอยละ ถึงบอกหุ้มเกาะใครมาเพิ่งมาจอดเลยเพิ่งมาจอดเลย เบอร์อะไรวะเบอร์อะไรวะเบอร์สามโอเคกำลังไป ไปเอารถไปเอาไปเอารถไม่ได้อะ
ยังเอาบักกี้มา
ไม่ได้ไม่ได้เลย buggy คืออยู่อยู่โซนเดียวกันไม่ได้ buggy อยู่โซนนั้นแหละโซนหุ้มเกาะ buggy บนถนนนะมองดิเห็นปะ
เห็นแล้ว
ไม่ได้วะไม่ได้วะ มันอยู่บนภูเขามันหายไปแล้วอยู่อยู่แถวๆทางน้ำอ่ะ หายไปแล้ว
อืม
ไปไม่ได้อ่ะเราเอา airdrop ยังอยู่ด้วยคือ ไปไม่ได้อ่ะอีกแล้วอ่ะเราไม่มี มันกระตุกอะไรเนี่ย ไปฮะยิงที่อะไรวะไปแล้วไอ้สัตว์ ยิงอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง เบอร์สี่อยู่ไหนโอ้ยสัตว์แตกเลยโอ้ย ภูเขาที่กูติ๊กเมื่อกี้สี่คนชุบไม่ได้อะ ไม่ใช่ชุบไม่ได้เอาเก็บเก็บศพไม่ได้ ไม่เห็นไม่เห็น รถตรงรถพุ่งเกาะเมื่อกี้ที่กูบอกว่ามีคนอ่ะ
กูเห็นละ
เห็นแล้วเห็นแล้วบนบนบนแทงน้ำสี่ตัวเลยแทงน้ำสี่ตัวเลย โอ้ยโดนสามเม็ดไม่ตามไม่น็อกอุ้ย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  แม่เอ้ยต้องเก็บศพเพื่อน แป๊บนึง เฮ้ย
โอ้โหเอดับบิวไอ้สัส
จะลงไป
อยู่ห่างบ้างนะหยุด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 ตรงนี้ ตรงนี้เลย ไม่ยิงไม่ได้ หัวแตกเลยอ่ะ
เชื่อกูยังทำไมกูเอารถไม่ได้บอกแล้วว่ามีไอ้สัตว์กูกูไม่รู้กี่ตัว กูเห็นแป๊บแป๊บเห็นแป๊บแป๊บสี่ตัวไม่มันเมื่อกี้มันขับรถพุ่งเกาะมาจอดหลังเนิน
เห็นตัว เห็นตัวเดียว
เนินตรงแท้งน้ำอ่ะเข้าใจใช่ไหม ตอนนี้กูเห็นสองตัวแล้วเสื้อเหลืองกับเสื้อดำอีกสองตัวหายหายไปไหนไม่รู้ เชื่อกูยังไม่กลัวรถไม่ได้ไปเบากูว่าแตกสิครับไอ้สัตว์ ต้องชาร์จอ่ะ ไม่สโคบกูมีกูมีแค่มีมีแค่คูณสามคูณสี่กูเล่นไม่เป็นไงกูเลยทิ้งไป คูณหก
ยิงก็เป็นกระสุนเปล่าไอ้เหี้ย
มันนิ่งหนีไม่ได้อะไม่มีรถอะ กูวิ่งไปดูรถให้ถ้ากูแตกปล่อยกูตาย อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูไปแล้วไอ้สัตว์ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ได้
ยิงไม่โดนกูโว้ยไปแล้วไปแล้ว
พระพระโดนเออ
โดนก็โดนไปกูลบวิ่งหลบอยู่
อ้าวมาอ้าวเหี้ย
เอ้ามึงต้องช่วยเพื่อนนะกูช่วยไม่ได้กูไปหารถมาให้
ช่วยยัง ช่วยยังไงดีมั้ง
ไม่ได้มายิงกูอยู่มายิงกูอยู่ มายิงกูอยู่กูล่อให้ยิงกูอยู่ มายิงกูอยู่เนี่ยล่อให้
เออทุบโย อืมเรียบร้อย
ไปไม่ได้อ่ะ ต้องเอาให้น็อกอ่ะไม่กูยิงไม่ได้กูคูณสามเพราะคูณหกอะได้อยู่ เฮ้ยเข้าหัวไปเม็ดนึงเข้าหัวเม็ดนึงเออมาดิ มันมันยังไม่หลบว่ะยังไม่ เออมาดิสองเม็ดไม่แตกอ่ะ ช่วยไม่ได้อ่ะ ก็ไม่หารถข้างหลังมา ซึ่งไม่รู้มีเปล่า เนมกูถอยได้แล้วนะ เดี๋ยวมึงอ่ะเพื่อนก็ถอยได้แล้วแต่กูคบไม่ได้ว่ะไม่มีศพไกล
ไอ้สัตว์ไม่มียา
ไม่ไม่ไม่มีให้เหมือนกัน
วิ่งออกข้างหลังวิ่งออกไปเลยวิ่งออกข้างหลัง
เนมเนมเนมกูคบให้มามา มาคบให้คบให้
ปัน ปันยาอยู่
โอ้ยสัตว์งั้นกูไปหารถก่อน โอ้ยเฮ้ยแม่งไปไหนไม่ได้เฮ้ยเอ้ยรถก็ขับไม่ได้ ทุกทางเลยกูทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้กูหลบได้แล้วแต่กูกูกูรอดแน่ๆกูรอดแล้วคนเดียวตอนนี้กูรอดแล้ว กูรอดแล้วแต่พวกมึงจะรอดยังไงกูช่วยไม่ได้ด้วยไม่มีรถ ไม่มีฮอ เย็ดแม่ วู้ มีมีคนขับรถมาที่ติ๊กขับอยู่แล้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวขับมารถจากเจสีฟ้าที่ติ๊กอ่ะขับชนตรงบ้านนี้บ้านนี้ ขับชนบ้านนี้ตัวเดียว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 แต่กูไม่ยิงนะกูหนีไปละ กูจะไปชุบเพื่อนมึงไม่ต้องเป็นห่วงกู กูจะวิ่งไปสดๆเนี่ย มีเสาตรงนี้อยู่ได้อยู่
เล่นอะไรกันเหรอ
ได้พับจี
อ๋อ ดี เก็บแบงค์ใช่ไหมหรือว่าอะไร
อืมเดี๋ยวเก็บแรงอาจารย์นะ
อ๋อ โอเค เจอกันไปละ
อืมอืม
มาแค่หวัดดีกันละ
โอเค ถ้ากูมีรถเดี๋ยวกูขับมารับถ้าไม่มีตัวตัวมันเนมตอนเนี้ยถ้ามึงมึงดูในแผนที่ดิกูจะวิ่งไปชุบเพื่อนนะวิ่งแบบวิ่งโง่ๆกลางทุ่งโง่ๆเลยเอาไปกินลอยมากูแตก ทำอะไรไม่ได้อะไม่มีรถอะ มีเกถ้ามีคนโคบให้ก็ได้อยู่ แต่แบบอ่ำเพื่อนก็ยิงเล่นนะ แล้วตรงที่กูติ๊กชุบได้แล้วไม่มีไม่มี อืมรถระเบิด อืมไปไปแล้วกัน เดี๋ยวจดตอนนี้หามันเลยสองคนเดี๋ยวกูรอจนกว่าจะได้อะได้ถ้าได้คนเดียวก็เอานะแต่สองคนก็ดี เออเดี๋ยวกูนั่งรอจนกว่าจะได้ไม่ได้ก็ไม่เก็บสองคนก็ไม่เก็บแรงไม่เอาดีกว่า
ว่าตายเหรอ่ะ
อืม มีสามคนดีกว่าคอมมือถือกูไม่สนอ่ะขออีกคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมีรถรถรถ buggy ว่ะ เป็น buggy ว่ะโอเค ก็เป็น buggy ก็ แต่ตอนมึงในวงนี่ใช่ปะ อ๋อขึ้นมาหมดแล้วเหรอมึงแค่ขึ้นมาหมดเลยเหรอเย็ดเป็ดขึ้นมาหมดเลย
ไม่ใช่สู้เอจับเปียวไงอะพี่ไป
อ้าวคูณหกอ้าวสวย คูณสามเหลือหกกูใช้ เอาไหมสาม
มีคุณหกแล้ว มีคุณหกแล้ว
ดูเพื่อนนะ มึงดูเพื่อนนะ มึงดูเพื่อนนะ มึงดูเพื่อนนะโอเคสวยเพื่อน โอเคเสาชุบมีอีกไหม ไม่มีแล้วสวยเพื่อนทำได้ดี กูติ๊กกูติ๊ก เอ็ม โฟร์ ให้เพื่อนเพื่อนไม่เอา
เอ็มโฟอยู่ไหน
ในบ้าน
ไหนเฮ ทางไหน
เฮ้ย แป๊บนึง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  อืมติ๊กให้เพื่อนก่อนอ่ะสองปืนแล้วนะเพื่อนจะเอาเปล่า บ้านฝั่งฝั่งซ้าย มี เอ เค ด้วยเพื่อนไอสัตว์ อืม เอ เค อะติ๊กไม่ติด เอ เค ข่วยเอ้ย เออ เอ เค มีปืนเหรอเพื่อน ไม่อีกคนมีปืนเหรอ
มันให้อาไปเกียวเป้าไปอ่ะ แปลงเรียกพ่อมึงเหรอไอ้ปะไม่ไป
ไอสัตว์เมื่อกี้กูวิ่งช่วยพวกมึงทุกอย่างกูเปิดลำเราเปิดลำโพงคุยอะไรกันเออไม่คุยว่ะ เนมาเนมาหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว อีกมันเก็บแล้ว
หาเอ็มโฟอยู่เนี่ย
มันเก็บแล้วเก็บเอมันเก็บทั้ง เอ เค เอ็ม โฟร์ เก็บหมดแล้ว ฮะ
กดผิดชิบหายอืมไป ปะยาไม่มีเมียแบงเจ
มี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 เพื่อนอีกห้าอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สองเดี๋ยวให้สอง เนี่ยกูกูฟาร์มจากบ้านสี่หลังเนี่ยได้มาสามอันในสัตว์
กระปุกเนี่ย
กระสุนเขียวกูน้อยนะน้อยจัดน้อยจัดเลย ไม่สามารถเอาเอาเอาไปสเปรย์ฮอเล่นได้อะแต่ถ้าเป็นคนได้อยู่
เฮ้ย
ไหนมีอะไรเฮ้ย ไม่นี่คิดไปเองใช่ไหม กูว่าใช่ อ้าว สวยเมื่อกี้มันขับรถพุ่งเกาะมาใช่ปะกูเห็นแวบๆน่าจะใช่
ฮอฮอฮอ
ฮอเหรอรถพุ่งมันมันมันเป็นรถพุ่งเกาะด้วยข้างหลังอ่ะขับอยู่ถ้าเป็นฮอมันคนมันคนละคันกัน
กูเห็นฮอจบปะเห็นฮอลำเดียว
กูเห็นรถพุ่งเกาะวิ่งอยู่
เออมึงเห็นว่ากูคนละอย่าง
แต่มันอยู่ข้างหลัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาที่แคมป์ก่อน
อืม
รถรถรถอีกคันหนึ่ง ตรงนี้จริงเหรอเพื่อน ได้นะเพื่อนแต่ถ้า อาร์ พี จีลอยมาที่แตกแตกหมดนะแค่นั้นเอง
ด่าก็เหี้ย ด่าก็เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ในบ้านนี้มีคนเนี่ยบ้านที่หรอมีมีมีดาเซียสีขาววิ่งวิ่งมาจอดดาเซียสีขาวอยู่ไหนแล้ววะบ้านนี้เลย อ๋อกระตุกขนาดนี้คนอยู่ไหนวะศาสตร์
ตามบ้างเลยครับพี่
เฮ้ยไปดิสักหลังหนึ่งไป ไปสักหลังหนึ่ง ไอชิบหาย
ว่า
กูแตกไหมล่ะ กูชาร์จบ้านหลังนี้หลังมีฮอจอดเนี่ย อ้าวไปไปเนมขึ้นรถขึ้นฮอ นึกว่ามีคนนะเนี่ย อ้าวแล้วมึงอะเนมกูไม่ให้ขับนะ เฮ้ยมีคน ติ๊กไม่ได้เนม ตรงเสาชุบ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 เสาชุบแก้เรากูลงละเสาชุบแก้เรา
ฟัง
ระวังระวังระวังกูลงละกำลังลง สองตัว กำลังไป วิ่งอยู่เสาชุบวิ่งอยู่ อาร์ พี จี มาลงก่อนลงก่อน น็อกน็อก อยู่อยู่ตรงไหนอีก เฮ้ยมีคนชุบอยู่
ก็ยิงดิ
เขียวไม่มีเลยเว้ย เนมมีไหนวะกำลังไป เนมเนมเอายาเนม
ยามีแล้วเก็บไว้
กูมีกูมีเก้าวันทิ้งหมดแล้ว คุณแปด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 
อ๋อ มีแล้ว
ฮะ ทิ้งกูใส่ไม่ได้
เออไป
บอกแล้วว่ามี
เฮ้ยมีรถวิ่งมา
เฮ้ยมีรถวิ่งอยู่ รถวิ่งอยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยฮอด้วยเย็ดเป็ดหลบก่อนไม่ได้สัตว์ เฮ้ยฮอตัวเดียวฮอสองฮอสองตัว เฮ้ยเพื่อนลงเลยเหรอ
ไอ้บ้า พี่อ้ำชุบหน่อย
เอาชิบหายเฮ้ยไม่ โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ ได้ได้ได้ตรงหลังรถเกาะ
ไม่ได้กูเนี่ยไม่ได้กูเนี่ยไม่ได้ รอรอรอต้องรอต้องรอ ต้องรอ
ได้ได้งออยู่หลังรถ
ไม่ตรงตรงมึงอะได้แต่ตรงกูเนี่ยกูวิ่งมาหามึงอะไม่ได้เออได้แล้ว
น็อกหนึ่งเร็วเร็ว
เร็วไม่ต้องรอต้องรอต้องรอทำนั้นต้องรอต้องต้องรอ เลือดกูดีสัตว์
ไว้ดูครูสิพี่
ต้องรออ่ะ ยาน้ำก็ไม่มีสัตว์เอ้ย เฮ้ยอยู่อยู่ข้างบนไม่ไหวแล้วสัตว์
งงแล้ว
Enemies ahead!
มีกับบิวด้วย อ้าวจบเลย
โอ้ยเพื่อนไม่ฆ่าตัวตายสัตว์กูเห็นกับตาเลย เพื่อนไม่ฆ่าตัวตายเฮีย
แปะแปะคิวกูอ้าวห้ายังเหรอวะ
กูสองว่ะ
กูห้าพี่
อ๋อคลิปคลิปนี้ไม่ตัดว่ะไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะไม่ไป จะไม่ไปที่ชาติหน้า
ฮะไม่ไม่ไม่ตัดเลยคลิปเนี้ยไม่เอาเลยไม่เอาเลยไม่เอาเลย บอกแล้วบางตากูก็ไม่เอาเว้ยเออ
อ่ะสุดท้ายมึงก็เอา
ไม่เอาไม่เอาบอกแล้วคลิปเนี้ย